นี่วันนี้เป็นชาวไร่ครับนั่งรถอีแตนไปไร่นี้
ตามเราจะไปไหนกัน จะไป เก็บขนุน
ไปไหน
ไปเก็บขนุนครับ
นี่ไปแล้วเนี่ย
นี่นั่งรถไถอยู่ เป็นเถอะลูกชาวนาครับ
ไปเราไปเก็บขนุนกันครับวันนี้เก็บขนุนที่ไร่กัน
เออ ไป
ไปกันครบแก๊งเลย
ไปกันครบแก๊งเลย
ลูกครับนั่งรถอีแตนไปเลยเนี่ย
นั่งรถกินแจ๊ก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 อยู่เนี่ย
บรรยากาศดีมากเลยครับผม บ้าน
ดีมากเลยนะครับเนี่ย
สวนสับปะรดครับบรรยากาศกำลัง
สับปะรดก็เยอะกันเลย
รถ
กำลังเก็บสับปะรดกันนะครับ คนงานสับปะรดอะ เยอะเลยคนงานอะ
เรากำลังจะขึ้นเขาไปเก็บขนุนเอ๊
ขนม ขนม
กำลังนั่งรถ บรรยากาศดีมากเช้าๆครับ แต่ป่าแต่เขาแถวเนี้ย
นี่ความ
ไปกันครับไปกันเช้า
ค
ขึ้นเขาไปเลยครับโหลดทางไปเรา
รับ เออ
ไปเก็บขนุนที่ไร่กันครับ
เออ ถึงเขาแล้ว รถไถก็ปลุกเหมือนเดิมนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
มีฝรั่งข้างทางด้วยเลย
ไว้จริงๆเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ
ไป
ไป ไป
อากาศดีมากเลยครับ
ดีมากเลย
โอ้ไปรอดไม่รอดรอดไม่รอดแต่ขึ้นเขา
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
เออได้เนี่ยดูที่แท็กขึ้นเขารอดไม่รอดแล้ว ดูรถรถไถกำลังขึ้นเขารถแท็กแท็กกำลังขึ้นเขาแล้ว บรรยากาศ
หนูกลัว
กลัวอะไร
กลัว ลบหลง
โอ้ไม่กลัวหรอก เตือนแล้ว ลุงเขาเตือนแล้ว
เออ ไปกันนะครับไปเก็บขนุน
อ่า เก็บขนุน
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรก็ไม่รู้หมาหรือแมวนู่นน่ะ
เก็บขนุนที่ไหน
เอ๊ นี่นะครับไปเก็บกันเลย
เออลงเขาแล้ว โอ้โหโอ้โหทางก็ไล่ นี่แหวนแหวนเอา โอ้ กำลังเดินทางไปเก็บขนุนที่ไร่กันครับ
ไปกันเลยนะคร
ไปักันเลย
บ ทางเข้าโค้งเนี่ย
มากับรถอีแต๊ก คันแรง
แจ๊ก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 ไปเลย
ทางทุลักทุเลหน่อยครับขึ้นเขา บรรยากาศดีมากเย็นสบาย ไปเลยลุยลุยลุย มาล่าสับปะรดโอ้ยไม่ใช่ขนุนสดๆคาไร่ นี่
เนื้อหนา
สับคาไล่กินคาต้นเลยครับเนี่ย
โอ้โหเยอะมาก
เฮ้
โอ้โหสวย
สวยเกิน
นี่บรรยากาศเราหากินได้ไรเลย
จริงๆเราต้องเอาไปบ่มนะอันนี้สุกคาต้นน่าจะหวานมากเลยแหละหอม ถ่ายแบบนี้ได้กลิ่นหอมเลยนะ
นี
โอ้โห่ หอมแล้วเนี่ย
ส่วนรถเราก็อยู่ข้างหลังนะครับ
ลุยเลยเรา
ข้างหลังก็จะเป็นรถไถ
น้องตินนะ
น้องตินวิ่งหนีกลับบ้านแล้ว
เอาลอง
อืม
ลองเลยลุย
เบิร์นลองเบิร์น
นี่ขนุน พันทองประเสริฐ ชิมครับ โอ้โหฉ่ำมากเลยสุกคาต้น อืม ลองพอ หวานมากเลย
ชาวไร่ชาวนา
ครับคือคาต้นเลยเรา
มาหน่อย
หวานมากเลยพี่ตัง
นี่
ชิมไหม
ไอ้ชิวมาก
เนื้อสวยมากเลยครับหวาน
ทองประเสริฐนะทองประเสริฐ
อืม อร่อยไม่ต้องบอก
ใคร
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมจัด
เยี่ยมเยี่ยมไหม
เยี่ยมจัด
โอเคเลยเด็กจุดลุยลุยเขาก็ต้องไปอย่างนี้เลยครับ อ่าไม่ไปตามถนนหรอกลุยไปเลยนี่เอา สายโหดสายโหด เออเอา
โหดใส่โหด
โอ้โหไปลุยเอาเอา ถนนถนนไม่ต้องไปตามแล้วครับเนี่ยเออลุยไปตามไร่นี่แหละ
เหยียบผักเข้าไปเลยครับ
เออเหยียบไปเลยเออไปได้เราก็ไปได้เหมือนกันเอา
เออ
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 ลุยนี่นู่นขนุนครับแก่แล้ว นู่นสามลูกข้างบนเนี่ยจะปีนขึ้นไปเอายังไงครับเนี่ย
โอ้ลูกบิดลูกเบี้ยวเนาะ
ขนุนแก่ขนุนแก่
เอาจะคุยไว้พี่เปอร์
อ๋อถึงแล้วครับสวนขนุน นี่ชมพู่ครับชมพู่ก็ดก เต็มต้นเลย เก็บมาได้สามลูกแล้ว หวานครับเนี่ยกินคาต้นเลย ชมพู่ดกมากเลยครับเนี่ย กินคาต้นเลยครับสุกก็มีไม่เพิ่งเริ่มสุกแล้ว อร่อยคาต้นเลยเนาะ แดงแดงเลยนะ ดกมากเลยครับชมพู่ ของอร่อยเพียบเลยครับ ปลอดสารครับ กินอร่อย และแล้วเราก็ได้ขนุนตามที่ต้องการมีแต่ลูกสวยๆอ้าวมาอีกเอ้า นู่นละ หลายลูกเลยครับขนุน ได้ตามต้องการได้กล้วยมาด้วย
ซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงแล้วมันวิ่งกันมาแต่ไกล ไม่เข้าใจ
<laughs> รถซื้อแกงดีรถซื้อแกงขึ้นเขาแล้วนู่น บรรยากาศดีมากเลยครับเนี่ย ลุยเขาลุยเขา
แกงเต็มเลย
แกงเต็มเลยอ่ะ จะเฮ้ยเกาพุงแล้วนะ เอาขึ้นเขาไหวไม่ไหวเอาไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเอา รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย โอ้โห หนักขนุนด้วย ไอ้สับเกียร์สับเกียร์ไปแล้ว ไอ้ ต้องห่วงสายแรงเขานะครับบรรยากาศดีมากเลยนะ มาขนุนครับเลย ขึ้นเขาครับขึ้นเขาแตกขึ้นเขา ไปไปไป
จะทางจะทางนี้ใช้ได้อยู่
ฮะ
น่าจะชัน
ชันนะนี่เนี่ย
ใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่แต่รถแรงอ่ะ ไหวอยู่แล้วเฮ้ย ขึ้นเขาสบายนะครับแต่ก่อน
ทางเลย
มีแต่รถแบบนี้แหละ ใช้ในไร่ดีครับเนี่ยแจ็คแบบนี้ โอ้ ป่ามันป่าสับปะรดครับแถวนี้เขาทำถนนบรรยากาศดีมากเลยครับมีแต่ป่าแต่เขา หาเก็บขนมไปกินครับวันนี้
ไปกันต่อ
ไปกันเลย ขึ้นถึงยอดเขาแล้ว
ถ้าน้ำไหลล้างให้หน่อยก็ได้ ล้างน้ำเอาไปเรา
ได้แต่เอาน้ำล้างเนี่ยมีกล้วยไข่ได้กล้วยไข่ได้ขนุนครับได้หลายลูกเลย มาหาล่าขนุนกันวันนี้ อ่าขึ้นมาถึงเขาแล้ว นี่ยอดเขาแล้วครับขึ้นถึงยอดเขาแล้ว
ไปเล ย
บรรยากาศดีมากเลยครับข้างบนเนี่ย ในรอบทำไร่กันครับ
นี่ขากลับนะครับขึ้นเขา
เออ
ใช่ทาง
เยี่ยมเยี่ยมหน่อยสิเด็กจุกเยี่ยมเยี่ยมหน่อย
เยี่ยมจัดเลยแล้วเป็นลูกชาวนา
เออลูกชาวนา
ด้วยกับขนุน
เออ
ไม่เหรอ
ไปครับไปกลับบ้านกันครับ
ดูบางคนจะตัว
มาหาล่า ผลไม้ กินครับนี่ผลไม้อะไรนะขนุนเออได้ขนุนได้ขนุน นี่ได้ขนุนได้กล้วยครับนี่ มาขึ้นเขาเลย หาของกินที่ไร่ครับ บรรยากาศดีมากเลย มาเป็นแก๊ง
นี่นะ
แก๊งเด็กจุก
ด้วยขนมเต็มรถเลย
โอ้โห รถกำลังแรงเลยโอ้โหไปแล้ว โอ้โห
จะช่วยนะ
ไอ้นกมีอะไรด้วย